เจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ตอนนี้คณะ เดินทางของเรา คณะทัศนศึกษาของเรา ซึ่งประกอบไปด้วย อาจารย์ สมุตาหรือว่าอาจารย์ อาจารย์ดรพระมหาถนัดหรือว่าพระครูสิริอัตาวิเทศ เลขาธิการสำนักงานสงฆ์ไทย ท่านพระมหาปิยะ หรือว่าดรพระมหาปิยะ หัวหน้าสงฆ์วัดป่าธรรมรัตน์ เพนซิลเวเนียหรือพิตสเบิร์ก ท่านช้างเจ้าอาวาส วัดหลวงอาร์เจนตินาหรือว่า ท่านศักดิ์พิชิต ท่าน มหาทีมหาทีหรือว่ามหา
ธีรวงศ์
มหาธีรวัฒน์
ธีรวงศ์
มหาธีรวงศ์จำชื่อ ก็ไม่ได้นะมันมาติดอยู่ที่ปากนั่นแหละนะ พระมหาธีรวงศ์
รองประธาน
รองประธาน
วัด
วัด
นวมินทร์
นวมินทร์นะหรือว่าแล้วก็ควบสองตำแหน่งนะหรือว่าควบสองตำแหน่ง
และเลขา
เป็นเลขาของวัดด้วยสำหรับพระมหาธีรวงศ์ แล้วอาตมาพระมหาทองสุวรรณพระมหาธรรมาโตโร
เลขานุการวัด
wataustin เท็กซัส ทั้งหมดนี้กำลังเดินทางไป วัดป่าธรรมรัตน์พิตสเบิร์กนะเพนซิลเวเนีย ในท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นของหิมะ ซึ่งตกมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะตั้งแต่ โน่นตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้า เราก็บางรูปนะก็ได้ cancel ตั๋วเครื่องบินไปแล้ว นะทันที ตอนนี้เราก็กำลังนำพาญาติโยมมาชมบรรยากาศของหิมะ ซึ่งกำลังตกนะเป็น หิมะตอนนี้กำลังส่งเราไปถึงพิตสเบิร์กนู่นแหละคิดว่านะ ก็เลยนำบรรยากาศสดๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สำหรับใครที่ชื่นชอบหิมะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระที่เพิ่งเดินทางมาจากประเทศไทย นะครับก็จะได้รับชมไปพร้อมๆกันกับเรา การถ่าย วิดีโอหรือทำคลิป นี้ก็ดีตรงที่ว่าเราจะดูตอนไหนก็ได้นะ ดูกลางคืนตอนเช้าตอนเย็นไม่เลือกสถานที่ ขอให้มีเน็ตนะก็สามารถที่จะ ดูได้นะ แล้วก็ได้ยินข่าวจากอาจารย์ลือลือชัย ที่อยู่วัดวัดที่ที่ส่งข่าวมาว่าที่นั่นก็ตกเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะ เขาบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์ของการตก หรือว่าของ
โซนตะวันออก
โซนตะวันออกใช่ไหม
ครับทางเขตภาคเหนือ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มาภาคก็ที่ต้องการหนีหนาวเร่งหนีร้อนมาที่
ก็เพิ่งเย็น
โซนที่หนาว ก็ขอปล่อยบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติธรรมชาตินี้ทิ้งไว้ ท้ายๆของวิดีโอช่วงนี้นะ ก็เป็นวิดีโอบันทึก record การเดินทางเพื่อบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งที่ผมมา ร่วมชะตา ความหนาวกับท่านปิยะ วาจารย์ที่นี้